หลวงพ่อเดิมพุทธสโรเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงอย่างมากในอดีตซึ่งหลายคนรู้จักกันดีว่าท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสแห่งวัดหนองโพอําเภอตาครีจังหวัดนครสวรรค์ด้วยความเมตตาและเรืองวิทยาคมของท่านทําให้กล่าวกันว่าท่านคือเทพเจ้าแห่งนครสวรรค์ท่านมีลูกศิษย์อยู่มากมายและเป็นที่รู้จักหลายรูปเช่นหลวงพ่อกวยชุตินทโรแห่งวัดโคศีตารามจังหวัดชัยนาทหลวงพ่อจรันทิตาธรรมโม แห่งวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีเป็นต้นผมได้มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวที่วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์เพื่อเข้าชมพิพิธภัณฑ์และศึกษาเรื่องราวของหลวงพ่อเดิมโดยมีอาจารย์เอ็มออนคำนวณวิทย์และไกด์เยาวชนให้คําแนะนําครับจึงได้ทราบว่าท่านเป็นที่เคารพรักของชาวหนองโพอย่างมากแม้ว่าท่านจะมรณภาพไปนานหลายสิบปีตั้งแต่ปีพุทธศักราช2494ความศรัทธานี้ ได้สืบทอดมาสู่รุ่นต่อรุ่นจนถึงปัจจุบันอย่างไม่เสือ่อมคลายหลวงพ่อเดิมเป็นพระที่สมถะมักน้อยแม้จะมีลาบสก,การะเข้ามามากแต่ท่านก็ไม่เคยยินดีในลาบสก,การะนั้นมีครั้งหนึ่งท่านได้รับพระราชทานสมณศัตว์แต่ท่านไม่ได้เดินทางไปรับพัดยศจนลูกศิษย์ต้องเดินทางไปรับพัดยศกลับมาวัดกันเองความเมตตาของท่านยิ่งเป็นการเพราะบ่มความศรัทธาให้มีความมั่นคงจนก่อเกิดพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อเดิมพุทธสโร สร้างด้วยความศรัทธาของชาวหนองโพเพื่อเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลของหลวงพ่อเดิมจากคนเก่าแก่ไม่ให้ถูกหลงลืมไปความโดดเด่นของพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อเดิมก็คือมีข้อมูลที่สมบูรณ์เพราะได้รับการออกแบบมาเป็นอย่างดีมีทั้งภาพเก่าเครื่องใช้ต่างๆของหลวงพ่อเดิมวัตถุมงคลที่ท่านสร้างพระคัมภีตำรายาและข้อมูลอื่นๆอีกมากมายและเป็นโอกาสที่เราจะได้ศักการะอธิทาของหลวงพ่อเดิม ซึ่งได้นำมาปฏิจฐานอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้อีกด้วยได้แก่เส้นเกษาและทันตท่าหรือฟันหลวงพ่อเดิมเป็นพระที่ทรงอภิญญาครับแม้กระทั่งช่วงมันปลายชีวิตท่านก็ได้รู้ว่าอีกไม่นานท่านต้องล้าสังขารจึงได้สั่งการให้ลูกศิษย์สร้างรงบรรจุสังขารของท่านไว้เพื่อเตรียมการไม่ให้เกิดความวุ่นวายในภายหลังโดยรงบรรจุสังขารของท่านนั้นได้เก็บรักษาและจะแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์หลวงพ่อเดิมเช่นกันครับ เมื่อชมพิพิธภัณฑ์กันแล้วสิ่งสําคัญที่ผมขอแนะนําให้ไปกราบสักการะก็คือรูปหล่อหลวงพ่อเดิมซึ่งหลวงพ่อเดิมได้นั่งเป็นแบบให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศัการาช2482เป็นการสร้างในขณะที่ท่านยังไม่มรณภาพนะครับและที่อุโบสถประตูทางเข้าจะมียันที่หลวงพ่อเดิมแกะขึ้นเองเป็นยันพระเจ้าอมโลกหรือยันพุทธซ้อนซึ่งเคยถูกจลกรรมไปแต่สามารถนำกลับคืนมาได้ก่อนที่จะออกนอกประเทศ จึงขอเดีนเชิญท่านที่มีความเคารพศรัทธาต่อหลวงพ่อเดิมไปท่องเที่ยวและสักการะก,กันได้ทุกวันนะครับ